City หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบหก ครับ มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ เจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลย รถไม่มีชนเลยนะครับ สวยเดิมๆแบบนี้เลย มาพร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับ สวยมากเลย แล้วก็ล้อแม็ก ล้อแม็กเป็นของตัว เอ่อ อ่า City ตัวล่าสุดนะครับ กระจกมองข้างนะครับ กระจกครอบข้างมีไฟเลี้ยวแล้วนะครับ อ่า มือจับประตูเป็น keyless นะครับ เป็นแบบ ปุ่มสัมผัสแล้วนะครับ มาครบถ้วนเลยนะครับ สปอยเลอร์หลังมีมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ การันตีรถไม่มีชนนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ อันนี้ถ่ายให้ดูสภาพจริงๆเลยนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ซอกตะเข็บรางน้ำนะครับ เดิมหมดเลย ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีตำหนิไม่มีการชนนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ มาดูด้านท้ายรถกันบ้างนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ซอกตะเข็บรางน้ำนะครับ ให้ดูหมดเลยนะครับ คันนี้พิเศษมากๆเลยครับ เติม อี แปดห้า ได้ด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ มาดูหลุมท้ายยางอะไหล่ ยางอะไหล่ยังไม่เคยลงพื้นเลยครับ หลุมเดิมๆนะครับ ไม่เคยเจาะ ไม่เคยติดแก๊สอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับ ซื้อสบายใจได้เลยครับ ได้รถสภาพดีมากๆ เดี๋ยวดูภายในกันครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ อันนี้เบาะหนังมาจากเจ้าของเลยนะครับ มีตำหนิการใช้งานบ้างนะครับ นิดๆน้อยๆนะครับ ริ้วรอยนะครับ แต่ว่าอยู่ในสภาพดีๆอยู่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มี Cruise control ล็อกความเร็ว ปรับเครื่องเสียงนะครับ หน้าจอเป็น ดี วี ดี นะครับ กล้องมองหลัง แอร์อัตโนมัตินะครับ สวยๆมาแบบนี้เลยนะครับ ดูด้านหลัง ด้านหลังก็เบาะหนังประมาณนี้นะครับ สวยๆ สภาพพร้อมใช้งานเลยครับผมสำหรับ